สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับประจำวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วเข้าสู่เดือนใหม่แล้วเรามาดูกันว่าชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ก็จะยังมีคลิปดวงรายสัปดาห์แต่สัปดาห์ถัดไปอาจจะงดไปนะครับพอดีว่า Dr. Thames จะต้องไปบวชเป็นพระนะครับอนุโมทนาบุญแล้วก็ได้บุญร่วมกันนะครับผมทั้งเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกดวงทุกท่านที่ได้ดูดวงกับผมก็ขอให้ได้รับบุญไปด้วยเช่นกันตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับสื่อมาที่มือผมครับ <coughs> สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ชาววันอาทิตย์ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องลังเลใจกังวลใจจะไปต่อหรือพอแค่จะซ้ายหรือจะขวาห้อยหัวคิดเหมือนโดนเอาเปรียบเหมือนโดนโกงอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เหมือนมีผู้หญิงที่มีอำนาจหรือหมายถึงแฟนก็ได้หรือผู้หญิงหัวหน้านะครับหรือตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นคนจัดการในทุกๆเรื่องใจนี่อยากจะหาเงินเยอะๆในสัปดาห์นี้และมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่รวมทั้งการเดินทางร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะไพ่ The World การเดินทางก็เกิดขึ้นได้และรวมทางปัญหาต่างๆจะแก้ไขได้และได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่อะไรบางอย่างด้วยเช่นกันถ้าเรื่องของคนรักถ้าเป็นคนโสดก็จะมีคนที่เข้ามาหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักในสัปดาห์นี้นะครับผมทีนี้ชาววันจันทร์ดูซิว่าสัปดาห์ต้นเดือนจะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาววันจันทร์ สำหรับชาววันจันทร์นะครับช่วงนี้อาจจะหัวร้อนหน่อยอาจจะมีเรื่องที่หัวร้อนเหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างเหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามแล้วยังต้องสู้ต่อมีเรื่องหนักใจกังวลใจหรือปัญหาเดิมๆที่เราต้องคิดต้องแก้เหมือนแก้ไม่ตก เหมือนแก้ไม่ได้ยิ่งแก้ก็ยิ่งกุ้มใช้คำคำนี้เลยแล้วกันเนาะยังหาทางออกไม่ได้เลยให้ระวังการโดนแทงข้างหลังนะเอกสารสัญญาหรือเรื่องความรักหรืออะไรก็ตามนะครับสัปดาห์นี้สำหรับวันจันทร์นะให้ระวังเรื่องนี้นิดนึงนะครับคุณอาจจะหัวร้อนในเรื่องแผนบางแผนนี้อาจจะไม่เป็นไปตามเป้า ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทรวมทั้งการแข่งขันการฟาดฟันกันสูงมากในสัปดาห์นี้บางคนอาจจะเป็นเซลล์ว่าต้องแข่งทำยอดหรือทำอะไรบางอย่างนะครับมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ใช้คำคำนี้นะครับผมใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆนะสำหรับชาววันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหัวร้อนหน่อยเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะครับผมใจเย็นๆนะ แล้วก็เรื่องให้ระวังการทะเลาะวิวาทนะสำคัญมากเลยสัปดาห์นี้นะครับผม